สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินประตูห้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินที่ ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะไปซื้อของกินกัน โหนี่ด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลย นะ ด้านนี้ก็มีแบบพวก ไก่ทอดผัดไทยเนี่ยมี เอ่อลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งด้านนี้กัน นี่มีส้มตำด้วย ส้มตำ มีเป็น หมูย่าง หมูย่างไก่ย่างอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อของกินเยอะแยะเลย ไก่ย่างสิบบาท อ่าเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้นะก็ถ้าเราเดิน ไปตรงไปก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตรงนี้เพื่อที่จะเข้าลาดพร้าวซอยหนึ่ง ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นร้านตัดผมนะครับมีร้านตัดผมร้านอาหารเยอะแยะมากมาย อ่านี่เลย อ๋อมี ร้านน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไป ตรงบริเวณลาดพร้าวซอยหนึ่งกัน เดินเข้าไปด้านในนะก็จะมี ของกินมีแบบเขาเรียกว่าด้านในเนี่ยมีสวนไผ่ด้วย โอ้นี่ร้านตัดผม อันนี้เป็น เอ่อด้านหน้านี้เป็นแบบ คลินิกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะคาเฟ่นะครับ มีคาเฟ่มีที่จอดรถด้วยเนี่ย ชั่วโมงละยี่สิบ ด้านบน แถวๆนี้แถวๆที่เราเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านตัดผมจะเป็นส่วนใหญ่นะ เนี่ย คนก็จะ อยู่ใน ซอยหนึ่งเนี่ยเยอะเหมือนกัน ด้านนู้นก็ร้านตัดผมร้านเสริมสวยอะไรนะครับ นี่มาถึงด้านใน คนอยู่เยอะนะในซอยเนี้ย เห็นไหมมาเลยปุ๊บ เดี๋ยวอันนี้เป็นร้านน้ำมะพร้าว เดี๋ยวพาไปเดินดูว่า มีอะไรขายบ้างนะตอนนี้ อันนี้เป็นศาลเจ้านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นมาแบบ ร้านขายมะม่วง มะม่วงสุกด้วย อืม อันนี้ก็ส้มตำ ผลไม้ก็มีนี่ผลไม้ ปลาเผา ปลาเผา โอ้น่ากินนะปลาเผา อันนี้ก็เนี่ยร้านอาหาร ส่วนมากก็จะเป็นแบบ ร้าน ร้านของกินทั้งนั้นเลยปลาเผา โอ้ กาแฟสดน้ำผลไม้ปั่น สุกี้ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ ข้าวหมกไก่ อันนี้อะไรอะ เพราะอะไรตรงนี้เป็นร้านขายของชำนะครับร้านขายผักนะครับ เนี่ยมีร้านขายผักเยอะแยะเลย มะม่วง อ๋อมันเป็นแบบผักเป็นตะกร้าตะกร้าก็มี ผลไม้ก็มี เดินไปเรื่อยๆดิด้านหน้า ด้านหน้ามันจะมี เป็น เนี่ยข้างหน้าที่เขาขายของเยอะๆขายอาหารเยอะๆมันจะ เป็นเขาเรียกว่าสวนไผ่นะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูด้านนี้ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อนี่ไง โอ้ตรงนู้น สวยมาก อันนี้เป็นหมึกย่างนะครับ ร้านปลาหมึกย่าง อือหือ ร้านหมึกย่าง ร้านน้ำ บรรยากาศ มีขายข้าวด้วย นี่ร้านผักอู้ร้านผักผักเยอะมาก ผักเยอะมากเนี่ยถ้าใครมาก็สามารถที่จะมาซื้อผักที่นี่ได้ เนี่ยมันจะมีแบบ เหมือนเป็น ในซอยนี้จะเป็นคอนโดจะเป็นส่วนใหญ่นะทุกคนนู่นฝั่งตรงข้ามก็มี ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเป็น อาหารส่วนมากมันจะเป็นแบบอาหารปรุงสำเร็จที่เรามาซื้อแล้วเราเอาไปกลับไปกินได้เลยนะ ตรงนี้ก็ ร้านน้ำเต้าหู้ เนี่ยเคยมากินบ่อยอยู่นะน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ชาเขียวน้ำเต้าหู้เย็นปาท่องโก๋อะไรเงี้ยร้านนี้ก็มากินบ่อยๆ สมัยก่อน ตอนที่อยู่แถวนี้ นี่ร้านขนมคุณป้าก็มากิน เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาซื้อเนี่ยร้านขนมคุณป้า ขนมหวานขนมหวานเนี่ยด้านใน เดี๋ยวพาเดินดู ในนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านแต่ก่อนมันจะแบบขายเยอะมาก ร้านอาหารแบบเยอะมากตอนนี้ก็ตามเศรษฐกิจเนาะก็จะลดลงไปเนี่ยแต่ก่อนเราจะมากิน อาหารอีสานในนี้แหละเนี่ยเขาก็จะมีแบบอาหารอีสานเนี่ยร้านริมสุดนู่นด้านในก็จะเป็นพวก ร้านหมูกระทะอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ก่อนแบบร้านค้าเยอะมากตอนนี้ก็ ลดลงพอสมควร ตรงนี้คือสวนไผ่นะครับเขาจะเรียกว่าสวนไผ่ ลองไปดูด้านนี้ว่ามีอะไรอีก ก็จะมีแบบ เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ตึกอพาร์ตเมนต์อะไรทั่วๆไปนะครับ ดูอันนี้ก็จะเป็นแบบ หมูทอดรสเด็ดนะครับมีหมูทอด ร้านยำก็มีปูม้าตัวละสามสิบห้าบาทยำฟรีเลย อันนี้ก็อาหารอีสานนะครับส่วนด้านนู้นก็มี อาหาร ร้านน้ำปั่น นี่อาหารเยอะมากร้านข้าวแกงนะครับ ร้านข้าวแกงแบบเยอะมากเลยเนี่ย ดูยาวมากเลย มาสั่งได้เลยแบบอยากกิน อยากกินแกงอะไรอยากกินข้าวอะไรก็มาสั่ง แล้วก็ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆที่เขาบอกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวลาดพร้าวซอยหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น บรรยากาศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เลยนะครับ เดี๋ยวหลบรถสักครู่หนึ่ง แถวนี้ก็ ส่วนมาก ถ้าแถวนี้เขาก็จะเป็นแบบที่พักเป็นหอพัก เป็น ร้านตัดผมอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ นี่เราเดิน มาหน่อยนึงก็จะเป็น ร้านอาหารแล้วนะครับเนี่ยตรง ซอยที่เป็นซอยลัดเข้าในลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับ ร้านอาหารเยอะแยะเลย ให้ดูด้านนี้ นู่น เป็น ร้านบะหมี่ อันนี้เป็นซอยลาดพร้าวหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ไปนี่เลยที่เขามี เนี่ยฝั่งนั้นเนี้ย ที่เป็นแบบพวกร้าน เอ่อ ก๋วยเตี๋ยว ที่คนชอบมากินนะ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่หน้าธนาคาร ออมสิน ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง อ่ะเดินไป อันนี้ร้านข้าวมันไก่ นี่เดินเดินตรงไปก็ เป็น unionมอลล์แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะครับเนี่ยสายรถที่ผ่านนะทุกคน มีสายแปด สอง เจ็ด สี่ สี่ เก้า สอง เก้า หก หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สอง ห้า ศูนย์ สอง แล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ป้าย unionมอลล์นะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้ากันอีกนิดนึง ก็เดี๋ยวเดินไปลงรถไฟฟ้ากันนะครับ ร้านยำอ๋ออันนี้เป็น ร้านยำคนก็ มากิน มากินยำคนไทยชอบกินยำ ร้านยำเปิดที่ไหนก็ขายดีโอ้นี่ร้านดอกไม้ ร้านดอกไม้นี่เป็นแบบร้านดอกไม้ที่ <laughs> เราเห็นมานานมาก เป็นสิบปีแล้วว่ะร้านดอกไม้เนี่ย ปกติคือกลางวันมันจะมี เหมือนเอ่อของขายขนมอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะ มีของกิน เนี่ยร้านดอกไม้เนี้ย เรามาซื้อบ่อย สมัย ตอนที่อยู่เนี่ยมันเดินลัดเข้าไปตรงนี้ได้ เรามาซื้อ ดอกไม้ไปไหว้พระบ่อย อันนี้ก็เป็นโจ๊กนะครับ เนี่ยโจ๊กมาริกา ร้านโจ๊กมาริกา เนี่ยร้านข้าว หมูสะเต๊ะนี่เลย ที่เราเดินเข้าไป ที่เราเดินไปฝั่งด้านนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินวน ออกมา ก็ไปเจอกันที่ เนี่ย เอ็ม อาร์ ที เมื่อสักครู่เราไปฝั่งด้านนี้ เราเดินไปด้านนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาไป ตอนนี้เราก็เดินวนมาอย่างเงี้ย เลี้ยวขวาเลี้ยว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 แล้วก็เดินออกมาด้านนอก ก็จะมาเจอตรงนี้ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวไป เอ็ม อาร์ ที อันนี้คือพหลโยธินประตูห้านะครับ เอ็ม อาร์ ที ประตูห้า union mall โอ้ ไป ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ถึงแล้ว เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินประตูห้านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เนี่ย ตลาด ตลาดนัด ตลาดนัดห้างยูเนี่ยนมอลล์นะเนี่ยมีของขายแบบเยอะแยะมากมายเลยครับ ตลาดนัดตรงนี้ก็จะมีทุกวันนะตอนเย็นนะครับ ประมาณสัก หกโมงห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ตั้งของกันเยอะแยะเลยนะถ้าใครสนใจก็ นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะ แล้วก็มาช้อปปิ้งที่นี่ได้ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีเป็น ร้านขายของกิน เนี่ยมีร้านผัดไทย มีร้านไก่ทอดผลไม้ ไส้กรอก หมูสะเต๊ะ ไก่ย่างไก่อะไรเงี้ยนะครับ ไก่ทอดเต็มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวขอตัวนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ